สวัสดีค่ะ มากิมาอีกแล้ว เมื่อคืนหลังจากที่ลงโพสต์ไปเยอะๆ เกี่ยวกับหัวนะคะ มีหลายท่านสอบถามเลยสำหรับหัว Hino คันนี้นะคะ number 27 ค่ะทำไมต้องมี number เพราะเรามี Facebook Sun Auto ไงคะ ท่านสามารถไปดูรูปภายในเพิ่มเติมได้นะคะ และหัวอื่นๆได้นะคะ ค่ะ ใครสนใจนะคะ ถามทางไลน์มาเลย หรือว่าเอาจริงๆแล้วเพราะราคามันถูกจริงๆ 88,000 นะคะ super เสี่ย โอนมัดจำมาเลย 5,000 แล้วมารับรถ มารับหัวรถภายใน 1 เดือนนะคะ อันนี้เป็นหัวเก่านอกจากประเทศญี่ปุ่น มันจะมีรอยบุบด้านขวามือนิดนึงนะคะ แต่ข้างในนิ้งค่ะ หัวเบิ่มเลย ใครสนใจมารับไปดูแลไปทำเงินให้กับท่านต่อได้เลยนะคะ แล้วยังมีหัวใหญ่อีกหลายๆหัวนะคะ โตโยต้า 3 ใบปัดค่ะ ฟูโซตัวใหญ่ค่ะ อีซูซุเอลตัวใหญ่หัวการ์ตูน 24 โวลต์ สนใจยังไงสอบถามมาได้เลย ที่เบอร์โทรศัพท์และเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ